ช่วงแรกวันนี้นะคะไปที่ทำเนียบรัฐบาลติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่ายังไม่ทราบข่าวการออกหมายจับพลโทมนัสคงแป้นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกซึ่งเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ค่ะขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุนะคะว่ามีข้อมูลที่สร้างความประหลาดใจได้อีกมากคุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะคุณปวีณาคะ
ขอบคุณค่ะคุณจันทิมาคุณกรองแก้วค่ะซึ่งเลขาธิการสมชเองระบุนะคะว่าจากนี้ไปทางด้านของรัฐบาลจะต้องทำงานอย่างหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ที่ประเทศไทยจะก้าวสู่ เอ อี ซี จะต้องร่วมมือกับทุกประเทศแก้ไขปัญหาในทุกด้านให้ได้ค่ะ นายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวว่าการออกหมายจับพลโทมนัสคงแป้นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกเป็นผลจากการขยายผลของเจ้าหน้าที่และหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลอีกมากซึ่งจากการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าใกล้ชิดของรัฐบาลจะมีการจัดการกับปัญหาในอดีตที่สะสมมานานเชื่อว่าจากนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นส่วนความร่วมมือกับต่างประเทศเห็นว่าปัญหาจะเบาบางลงเพราะหลายฝ่ายร่วมกันแก้ไขปัญหาหลายประเทศให้การยอมรับและเข้ามาให้ความร่วมมือมากยิ่งขึ้นขณะที่ไทยต้องทำความเข้าใจกับสังคมโลกแต่สิ่งที่กังวลคือหากเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะมีปัญหาต่างๆเข้ามามากโดยเฉพาะปัญหาที่สะสมและเพิ่มทวีคูณขึ้นจะบั่นทอนความก้าวหน้าซึ่งรัฐบาลต้องดำเนินการอย่างหลากหลายมิติ
ไปมาเลเซียได้คุยเรื่องไอซิสมั้งไหมคะ ได้แจ้งเตือนอะไรยังไง
เป็นภาพใหญ่ๆเป็นภาพใหญ่ๆซึ่งมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงหลายปัญหานะครับ เป็นห่วงเรื่องไอซิสเป็นห่วงเรื่องการข้ามแดนนะเป็นห่วงเรื่องปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเปิดอาเซียนหลายหลายส่วนมันก็จะมีการเคลื่อนตัวทั้งเรื่องของคนที่ผิดกฎหมายสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับโรคระบาดต่างๆซึ่งเรื่องเหล่านี้จะต้องมีการร่วมมือกัน
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนการประชุมนะถึงการออกหมายจับพลโทมนัสโดยบอกว่ายังไม่เห็นเรื่องดังกล่าวค่ะส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้คาดว่าจะมีการรายงานผลการประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย สิบเจ็ด ประเทศที่ประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ไทยเป็นเจ้าภาพเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อการให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญาต่อไปนอกจากนี้จะมีการหารือการสรุปผลการทำงานครบรอบหนึ่งปีของรัฐบาลก่อนที่นายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีทั้ง ห้า คนจะชี้แจงต่อที่ประชุมร่วมกันแม่น้ำสามสายประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรีสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ ส่วนวาระการประชุมนะคะมีการคาดการณ์ว่ากระทรวงการคลังเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติ มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่กระทรวงการคลังรับภาระดอกเบี้ยร้อยละสามและให้ผู้ประกอบการจ่ายเองร้อยละสี่โดยปล่อยสินเชื่อผ่านธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ เอส เอ็ม อี Bank นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังต้องจับตาเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในหลายกระทรวงด้วย ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะวันนี้มีการแจกจ่ายจดหมายข่าวรัฐบาลเพื่อประชาชนค่ะซึ่งในหน้าแรกของหนังสือฉบับนี้นะคะมีคอลัมน์ที่นายกรัฐมนตรีเขียนในคอลัมน์จากใจนายกรัฐมนตรีระบุถึงข้อความนะคะที่พูดถึงการจัดรายการเดินหน้าประเทศไทยและการจัดรายการคืนความสุขให้กับประชาชนโดยบอกว่าจากนี้ไปอยากให้คนไทยนั้นให้ความสนใจกับเนื้อหาของการนำเสนอเพื่อพัฒนาประเทศมากยิ่งขึ้นขณะรัฐบาลก็จะมุ่งมั่นในการทำงานและทำหน้าที่ต่อไปและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณปวีณาคะ